โดยภาพรวมที่น่าสนใจก็คือว่า ในสหรัฐอเมริกาเองก็เริ่มมีการแฉกันเองฮะว่าไปไปมามาโควิด -19 ที่แพร่ระบาดในยุโรปไม่ใช่สายพันธุ์ที่มาจากประเทศจีนแต่มาสายพันธุ์จากประเทศอิตาลีเอาละสินะ อะไรมันก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ วัคซีนฮะที่มีการค้นพบแล้วมีเพียงอยู่2ประเทศเท่านั้นนะครับที่สามารถเชื่อว่าจะสามารถรักษามนุษย์ได้คืออยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งมีการทดลองกับมนุษย์แล้ว นะครับและก็มีใน ลอนดอนอังกฤษ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นโควิด -19 เกิดเรื่องช็อกโลกเกิดขึ้นฮะเมื่อทรัมป์เนี่ยก็บอกว่าจะต้องเอา น้ำยาไปล้าง ปอดผู้ป่วยต่อมาก็เปลี่ยนคำพูด นะครับก็อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจพูดนะครับแล้วก็ประเด็นความวุ่นวายที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเนื่องจากต้องการเรียกร้องให้มีการคลายล็อกดาวน์ซึ่งเกิดขึ้นในหลายมลรัฐ นะครับในสหรัฐอเมริกา ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับปรากฏการณ์ที่น่าสนใจก็คือสวีเดนเครียดขู่ปิดบาร์ร้านอาหารหลังนโยบายใช้ชีวิตปกติ นะครับสู่โควิด -19 เริ่มคุมคนไม่อยู่แล้ว นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าสวีเดนนะครับจะเตรียมปิดร้านอาหารบาร์ในเมืองหลวงนะครับหากไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำเว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งมีเป้าหมายป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ท่ามกลางสัญญาณว่าพลเมืองในกรุงสต็อกโฮล์มนะครับเริ่มเพิกเฉยต่อพฤติกรรม แบบต่างๆในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตนั้น ก็เพิ่มสูงขึ้นมากเรื่อยๆฮะก็ปรากฏว่าที่นั่นก็มีคนป่วยอยู่ 2,000 กับ 21 คนนะทั่วประเทศแล้วก็มีมากกว่า 1,100 คนเสียชีวิตในสต็อกโฮล์ม นะครับสวีเดนมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 812 ราย เสียชีวิต 131 นะครับยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 17,567 รายนะครับเสียชีวิตสะสม 2,152 คน แม้ว่าตรวจหาเชื้อนั้นจะส่วนใหญ่สงวนไว้สำหรับคนไข้ ที่เข้ารักษาตัวยังโรงพยาบาลและเจ้าที่สาธารณสุขเท่านั้นก็สวีเดนก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ในขณะที่ เรื่องของเกาหลีเหนือซึ่งมีข่าวลือนะครับว่าคิมจองอึนนั้นได้เสียชีวิตแล้วนะครับแต่ก็มีรายงานล่าสุดนะว่า แพทย์ของจีนนั้นได้เข้าไปให้คำแนะนำในการรักษาคิมจองอึนล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็จวกนะครับ CNN นะครับ แพร่ข่าวปลอมนะครับคิมจองอึนป่วยหนัก ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับของสหรัฐอเมริกาได้ระบุในถ้อยแถลงนะครับว่ารายงานของ CNN เรื่องผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนกำลังป่วยหนักเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง นะครับพร้อมกล่าวหา CNN ว่าเป็นพวกข่าวปลอมนะครับผู้นำสหรัฐอเมริกาไม่ได้เปิดเผย ว่ามีการติดต่อเกาหลีเหนือบ้างหรือไม่แต่เขาก็หวังว่าคิมจองอึนมีสุขภาพดีและยืนยันว่าอเมริกันมีความสัมพันธ์อันดีกับเกาหลีเหนือ นะครับก่อนหน้านี้เว็บไซต์ Daily NK นะครับ ซึ่งเป็นสื่อของเกาหลีเหนือได้อ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวเกาหลีเหนือว่าคิมเข้ารับการผ่าตัดหัวใจอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเมื่อวันที่ 12 นะครับเมษายนที่ผ่านมา แล้วก็กำลังอยู่ระหว่างการฟื้นฟูต่อมาก็ CNN ก็อ้างว่าจากข้อมูลของเจ้าที่ไม่เอ่ยนามอ้างแหล่งข่าวคิมจองอึนกำลังทรุดหนักหลังจากเข้ารับอาการผ่าตัด แต่ทางเกาหลีใต้และแหล่งข่าวพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็เชื่อว่าผู้นำเกาหลีเหนือไม่ได้ล้มป่วยโคม่าตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดนะครับล่าสุดก็คิมจองอึนก็ปรากฏตัวแล้ว นะครับ ในขณะที่ CNN นะครับก็รายงานบอกว่าสัปดาห์หน้าสหรัฐอเมริกาจะกลายเป็น จะมีคนตายมากกว่าสงครามเวียดนามในขณะที่ตูเตอร์เต้นะครับให้50ล้านเปโซนะครับ คิดวัคซีนโควิด -19 นะครับให้กับคนที่สามารถค้นคิดวัคซีนเพิ่ม เจอนะครับ แล้วก็ขู่ประกาศใช้อัยการศึกปราบคอมมิวนิสต์นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกา 49,963 ราย นะครับติดเชื้อรวมก็ 869,172 รายนะครับทำให้สหรัฐออกมาคาดการณ์ว่านะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อ <coughs> เสียชีวิตนะครับจะสูงถึง 80,000 ขออภัย 58,000 รายนะครับ มากกว่าสมัยสงครามเวียดนามทำให้ผู้นำสหรัฐอเมริกาเล็งอาจจะขยาย มาตรการเว้นระยะทางสังคมไปจนถึง ต้นฤดูร้อนขณะเดียวกันประธานาธิบดีโรโก ตูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ก็สั่งขยายเวลาปิดกรุงมะนิลาไปจนถึงเดือนหน้า พร้อมประกาศให้รางวัล50ล้านเปโซนะครับหรือประมาณ 986,000 ดอลลาร์ให้กับชาวฟิลิปปินส์คนใดที่สามารถค้นคิดวัคซีนได้สำเร็จ รวมถึงจะประกาศกฎอัยการศึกทันทีหากกลุ่มคอมมิวนิสต์ ป่วนคอนวอยรถบรรทุกรถบรรเทาทุกข์นะที่ถูกปิดล้อม นะครับในช่วงวิกฤตไวรัสนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่ หมอถึงขั้นช็อกเลยเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แนะให้ฉีด สารเคมีเข้าไปในร่างกายนะใส่ปอด ฆ่าโควิด -19 นะบริษัทไซออนขึ้นคำเตือนทันที นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกออกมาประณามผู้นำสหรัฐอเมริกาล่าสุดแนะนำให้ฉีดสารเคมีนะครับฆ่าเชื้อประเภท สารฟอกขาวเข้าสู่ปอด เพื่อทำความสะอาดนั้นอาจทำให้ผู้ป่วยถึงตายส่งผลทำให้บริษัทนะฮะเช่นบริษัททำความสะอาดอย่างไลซอนนะครับออกมาเตือนทางเว็บไซต์ห้ามทำอย่างเด็ดขาดนะครับ หนังสือพิมพ์ The Guardian สื่ออังกฤษรายงานว่าแพทย์ทั่วโลกต่างออกมาเตือนถึงภัยอันตรายที่อาจจะเกิดถึงขั้นเสียชีวิตหากทำตามคำแนะนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับต่อมาก็ทรัมป์ก็อ้างแนะฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าร่างกายโควิด -19 แค่ แดกดันนักข่าวเท่านั้นเอง นะครับสำนักข่าว AFP กับสำนักข่าว BBC รายงานตรงกันว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาบอกว่าพยายามจะกลบกระแสความโกรธเกรี้ยว ต่อกรณีที่ชี้แนะให้ฉายแสง UV หรือไม่ก็ฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าไปในร่างกายของผู้ป่วยโควิด -19 สู้กับไวรัสมรณะ อ้างแค่เป็นคำพูดเหน็บแนมเสียดสีผู้สื่อข่าวเท่านั้น นะฮะทรัมป์บอกว่าผมแค่ถามคำถามเสียดสีพวกผู้สื่อข่าวอย่างพวกคุณ แค่อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกกับบรรดานักข่าวที่ทำเนียบขาวแบบนั้นในการแถลงข่าวซึ่งเป็นปฏิบัติการรับมือโควิด -19 ที่ทำเนียบขาวนะครับเจ้าที่รายหนึ่งเสนอรายงานวิจัยของสหรัฐอเมริกาชี้แนะ นะครับว่าโควิด -19 จะอ่อนแอลงเมื่อโดนแสงอาทิตย์ก็ความร้อน นะครับงานวิจัยยังระบุอีกด้วยว่าน้ำยาฟอกขาวสามารถฆ่าไวรัส ในน้ำลายนะครับของเหลวในระบบทางเดินหายใจได้ภายใน 5 นาทีขณะที่ ไอโซโฟรนิลส์นะครับแอลกอฮอล์นะครับ สามารถฆ่าเชื้อได้เร็วกว่านะครับนั้นอีกนะครับทรัมป์ก็เคยบอกว่าควรพิจารณารับงานวิจัยนี้ด้วย และควรระมัดระวังพร้อมเสนอให้งานวิจัยเรื่องนี้มีการวิจัยเรื่องนี้เพิ่มเติมก็ สรุปแล้วก็ทรัมป์ก็เพียงแดกดันนักข่าวก็เป็นประเด็นข่าวเลย ในขณะที่ทีม วิจัยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับพบโควิด -19 อ่อนแอเร็วนะเมื่อเจอแดดแล้วก็ความชื้น นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับดูเหมือนจะอ่อนแอลงได้เร็วขึ้นเมื่อสัมผัสกับแสงแดด ความร้อนแล้วก็ความชื้น จากการเปิดเผยของเจ้าที่สหรัฐรายหนึ่งนะครับตามเวลาท้องถิ่นเป็นสัญญาณให้เห็น และก็เป็นไปได้ถึงการแพร่ระบาดโควิด -19 ใหญ่ที่อาจจะทุเลาลงในช่วงฤดูร้อนนะในสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยก็เบาลง ในขณะที่ผู้ว่านะครับเผยผลการวิจัยพบโควิด -19 ฆ่าชีวิตผู้คนในนิวยอร์กมากกว่ายุโรป ไม่ใช่ประเทศจีน นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าแอนดรู คูโอโมผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กบอกว่าผลการวิจัยพบโควิด -19 นะครับเข้าสู่รัฐของเขาในตอนแรกนั้นเป็นสายพันธุ์ที่มาจากยุโรปชัดเจนนะฮะไม่ใช่มาจากประเทศจีน และชี้ว่าคำสั่งห้ามการเดินทาง นะฮะที่ประกาศโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นสายเกินไป จนกระทั่งไม่สามารถสกัดการแพร่ระบาดได้เห็นไหม สหรัฐแฉกันเองละเริ่มแล้วนะครับ คูโอโมนะครับเผยเกี่ยวกับการศึกษาของบรรดานักวิจัยของมหาวิทยาลัย North Eastern นะครับซึ่งคาดหมายว่าบางทีอาจจะมีชาวนิวยอร์ก ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ไปแล้วจำนวน 10,000 คน ตั้งแต่ตอนที่ยืนยันพบผู้ติดเชื้อรายแรกเมื่อวันที่ 1 มีนาคม และเขาเชื่อว่าอิตาลีน่าจะเป็นแหล่งที่มาของโรคนะครับ ผู้ว่าการรัฐรายนี้เน้นว่าทรัมป์ได้ออกคำสั่งห้ามผู้เดินทางเข้าจีนนะฮะประมาณวันที่ 2 กุมภาพันธ์หรือกว่า 1 เดือนหลังจากที่รายงานเกี่ยวกับการแพร่ระบาดในจีน ก่อนตัดสินใจจำกัดการเดินทางในยุโรปในเดือนต่อมาซึ่งช่วงเวลานั้นไวรัสได้แพร่ระบาดไปอย่างกว้างขวางในสหรัฐอเมริกาแล้ว ความคิดของคูโอโมฮะ มีขึ้นท่ามกลางเสียงวิจารณ์ที่มีต่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าการแพร่ระบาดด้วยมาตรการน้อยเกินไปและสายเกินไปโดยรัฐบาลกลางลังเลที่ใช้มาตรการเข้มงวดเช่นการปิดเมือง เพราะห่วงผลกระทบทางเศรษฐกิจขณะเดียวกันอำนาจการรับมือโควิด -19 กระจายไปอยู่ในมือของรัฐบาลท้องถิ่นแต่มลรัฐ แต่ละมหานครต่างแยกกันประกาศมาตรการหนักบ้างเบาบ้างทำให้ขาดเอกภาพในการรับมือนะครับ กฎระเบียบด้านสาธารณสุขเป็นอุปสงค์ในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนชุด ตรวจเชื้อนะครับทำให้การทดสอบโรคเป็นไปอย่างล่าช้า ในขณะที่ทรัมป์พยายามที่จะโยนบาปให้กับจีน โดย ครั้งหนึ่งนะฮะเรียกมันว่าไวรัสจีนนะครับนิวยอร์กก็เป็นรัฐที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 หนักที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดย ข้อมูลล่าสุดของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับพบว่าบรรดาผู้ติดเชื้อราว 880,000 คนเนี่ยมีอยู่ราว 270,000 คนอยู่ในนิวยอร์ก ในนั้นก็เสียชีวิตราว 21,000 คนจากยอดผู้เสียชีวิตราว 50,000 คนนะที่เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มซัดกันเองแฉกันเองแล้ว ว่าตกลงไวรัสที่ระบาดในยุโรปนั้นเป็นคนละสายพันธุ์เอาละสิ จีนก็มีการค้นพบว่า ตอนนี้ไวรัสที่แพร่ระบาดมีถึง33สายพันธุ์นะไม่ธรรมดาแตกตัวไปเยอะมาก ในขณะที่โควิด -19 เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าในสหรัฐอเมริกาทะลุ 50,000 มากกว่าไข้หวัดตามฤดูกาลในบางปีแล้ว นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาพุ่งเหนือ 50,000 ศพนะครับ จากการนับของรอยเตอร์และมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับ เพิ่มขึ้นจากเท่าตัวในเวลาประมาณ 10 วันนะครับมากกว่าจำนวนทหารและพลเรือนนะครับทหารที่เสียชีวิตในเกาหลีนะครับในสงครามเกาหลีและก็ไข้หวัดตามฤดูกาลกลางปีในบางปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันฟื้น3วันติดต่อกันทองปิดลบหุ้นสหรัฐอเมริกาพุ่งแรงหลังบางรัฐเริ่มคลายล็อก นะครับสำนักข่าว AFP กับ Market Watch นะครับรายงานว่าราคาน้ำมัน ขยับขึ้นเป็นวันที่3ติดต่อกัน ฟื้นตัวต่อเนื่องจากสภาวะพังทลายงวดส่งมอบที่ผ่านมาส่วน Wall Street ปิดบวกฮะหลังบางรัฐในอเมริกันเตรียมผ่อนปรนมาตรการการล็อกดาวน์บังคับใช้การรับมือโควิด -19 ความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้นฉุดทองคำปรับลดลง นะครับซึ่งตอนนี้ในประเทศจีนก็เรียกว่ากำลังตุนน้ำมันเลยซื้อเอกสารไปเลยไม่ใช่เอาน้ำมันเข้ามานะซื้อเอกสารเข้ามาซื้อเอกสารเข้ามานะครับซื้อตัวเลขเข้ามาตุนน้ำมันในช่วงระหว่างนี้จีนตุนน้ำมันเพราะว่าน้ำมันโลกกำลังต่ำลงอย่างต่อเนื่องฮะ มหาเศรษฐีนะครับอย่างในสิงคโปร์ อย่างในซาอุดิอาระเบียกลับกลายเป็นคนจนทันทีฮะ เพราะราคาน้ำมันเคยติดลบ2วันก่อนหน้านี้นะครับถึงลบ32ดอลลาร์ต่อบาร์เรล นะครับนั่นหมายความว่ามีเรือบรรทุกน้ำมันหลายล้านบาร์เรลฮะที่กำลังล่องลอยอยู่กลางทะเลไม่รู้จะไปทางไหนนะครับจีนก็ใช้วิธีกว้านซื้อเลยนะกว้านซื้อในขณะที่มันถูกเป็นความชันฉลาดของจีนที่ผมเรียนไว้ไทยควรจะทำตั้งแต่เริ่มต้นโดยเฉพาะกระทรวงพลังงานน้ำมันถูกแบบนี้ต้องรีบกว้านซื้อไว้ซื้ออะไรฮะ ซื้อล่วงหน้าฮะยังไม่ต้องส่งน้ำมันซื้อเอกสารไม่ล่วงหน้าแล้วก็ถึงเวลาน้ำมันมันขึ้นเราเอามาก็จะได้กำไรและที่สำคัญก็คือว่ามันจะส่งผลทำให้ไทยเนี่ยใช้น้ำมันถูกไปอีกยาวนานหลายเดือนเลยทีเดียว ในขณะที่ดินแดนประชาธิปไตยนะฮะประชาชน ถูกควบคุมตัวฐานแขวนป้ายต้านล็อกดาวน์เหน็บผู้ว่าฝรั่งเศสฮะ มาโคนาไวรัสนะครับก็ เป็นตัวอย่างแล้วนะครับรัสเซียทูเดย์รายงานว่าหญิงชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งถูกตำรวจควบคุมตัว นะครับ จัดแสดงป้ายข้อความว่ามาโคนาไวรัสนะครับเมื่อไหร่จะจบสักทีนะครับเสียดสีประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองบริเวณนอกบ้านของเธอ ในขณะที่ประเทศแห่งนี้ตกอยู่ในสภาวะความตึงเครียดนะครับทางสังคมอย่างหนักหน่วงเรื่อยๆท่ามกลางมาตรการการล็อกดาวน์อันเข้มข้นนะฮะสกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 สื่อมวลชนท้องถิ่นรายงานว่าหญิงคนดังกล่าวฮะได้ทำตามคำสั่งของตำรวจฮะปลดป้ายแล้วเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาแต่ 1 วันต่อมาตำรวจออกหมายเรียกให้เธอไปพบ เมื่อวันที่ 23 เมษายนนะครับและพอปรากฏตัวเจ้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวเธอฐานหมิ่นประมาทอย่างไรก็ตามเธอรับการปล่อยตัวในอีก 4 ชั่วโมงต่อมานะครับ ป้ายข้อความวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองถูกแขวนบริเวณบ้านของผู้หญิงรายนี้ในเมือง ตูลูสนะครับโดยในข้อความเขียนว่า มาโครนาไวรัสนะครับเลียนแบบนิตยสารชาลีเอบโดนะครับเมื่อเดือน มกราคม ทนายความของผู้หญิงรายนี้ก็บอกว่าประชาชนชาวฝรั่งเศสกำลังใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่มีสิทธิการแสดงออกอีกต่อไปและบอกว่าเขากำลังจัดการกับตำรวจการเมือง สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศต้นแบบประชาธิปไตย คณะราษฎรก็ไปเอาต้นแบบจากประเทศฝรั่งเศสมาตอนนี้ฝรั่งเศสก็กำลังวุ่นอีกประเทศหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาก็กำลังวุ่นเหมือนกันทรัมป์ก็หนุนม็อบชุมนุมประท้วงต้านล็อกดาวน์ด้านสิงคโปร์การตกเชื้อติดผู้ติดเชื้อทะลุหมื่นรายเวียดนามเจ๋งคุมโควิดอยู่หมัดนะครับ สถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกนะครับยังคงน่ากังวลด้วยตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น นะครับ 180,000 รายและชาติที่รับผลกระทบหนักหน่วงที่สุดยังคงเป็นสหรัฐอเมริกานะครับทว่าดูเหมือนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะยังมองเรื่องของเศรษฐกิจสำคัญยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นและพยายามพยุง ฐานเสียงให้ออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้านคำสั่งล็อกดาวน์ เพื่อ เปิดเศรษฐกิจให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ขณะที่สิงคโปร์ซึ่งเคยเป็นตัวแบบในการต่อสู้โควิด -19 เดินเกมพลาด จนกลายเป็นชาติที่มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดในอาเซียน สวนทางกับเวียดนามที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อยู่หมัด นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้น ในภาพรวมในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ นะครับในสหรัฐอเมริกายังคงมีตัวเลขพุ่งสูงขึ้น นะครับสิงคโปร์ ซึ่งเป็นตัวแบบ ซึ่งสื่อมวลชนไทยเคยมีการยกย่องนะครับไต้หวันสื่อมวลชนไทยเคยมีการยกย่อง นะทั่วโลกก็ยกย่องว่าเป็นประเทศต้นแบบตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก ผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะ ในกลุ่มแรงงานต่างด้าว นะครับที่เข้าไปทำงานถึงแม้ว่าจะอยู่ไม่ลำบากนะครับเหมือนกับประเทศไทยแต่ผู้ติดเชื้อทะลุพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นเกาะเล็กๆนะครับก็เล็กกว่าไทยก็หลายสิบเท่า นะครับตอนนี้ก็ป่วยมากขึ้นโดยภาพรวมที่น่าสนใจก็คือว่า ในสหรัฐอเมริกาเองก็เริ่มมีการแฉกันเองฮะว่าไปไปมามาโควิด -19 ที่แพร่ระบาดในยุโรปไม่ใช่สายพันธุ์ที่มาจากประเทศจีนแต่มาสายพันธุ์จากประเทศอิตาลีเอาละสินะ อะไรมันก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ วัคซีนฮะที่มีการค้นพบแล้วมีเพียงอยู่2ประเทศเท่านั้นนะครับที่สามารถเชื่อว่าจะสามารถรักษามนุษย์ได้คืออยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งมีการทดลองกับมนุษย์แล้ว นะครับและก็มีใน ลอนดอนอังกฤษนะครับก็มีการเริ่มทดลองในมนุษย์แล้วเช่นเริ่มทดลองในมนุษย์แล้วและคาดว่ากันยาจะได้สำหรับทางอังกฤษ นะครับตูเตอร์เต้ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ก็บอกว่าใครสามารถค้นได้เขาจะมีรางวัลให้เกือบ1ล้าน นะนั่นคือรางวัลของเขานะครับ1ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในขณะที่จีนกับไทยก็กำลังค้นหาวัคซีน อยู่เหมือนกันเนี่ยแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จและคงต้องใช้เวลานานก็ประมาณปี 2564 นู่น นะครับถึงจะสามารถที่จะค้นพบได้เขาประเมินไว้ประมาณกลางปี 2564 นะครับสถานการณ์โดยรวมตอนนี้โควิด -19 ยังคงจะอยู่กับเราอีกนานนะครับและการแฉกันไปแฉกันมาในสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมเคยเรียนไว้ มันจะเป็นการต่อสู้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง เรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับท่านผู้ชมจะเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นและคนที่แฉกันเองคือ นะ นักการเมืองในสหรัฐอเมริกานั่นแหละกำลังแฉกันเองระหว่างพรรครีพับลิกันกับพรรคเดโมแครตนะครับที่ซัดกันไปซัดกันมาเอาเรื่องของโควิด -19 เข้าสู่กระบวนการทางการเมืองเป็นการเรียกร้องให้มีการปลดล็อกดาวน์ไม่ปลดล็อกดาวน์ใครทำงานช้าใครสั่งช้า ตกลงโควิด -19 มันมาจากไหนเริ่มชัดขึ้นนะว่ามันไม่ได้มาจากประเทศจีนแต่ มันมาจากฝั่งยุโรปนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ทุกครั้งที่ใส่ชุดขาวเสื้อกาวที่เราภูมิใจ รักษาเยียวยาโรคภัยให้แผ่นดิน กี่ร้อยพันปัญหา เข้ามาเพราะไม่เคยชิน บางครั้งน้ำตาร่วงริน แต่ต้องสู้ต่อ อยากจะขอแรงคนไทยได้ไหม รวมใจ ฝ่าภัยโควิด-19 เราทำงานหนักทั้งกายใจเพื่อไทยทุกคน ขอประชาชน อยู่ที่บ้านเพื่อเราได้ไหม ใส่หน้ากากล้างมือให้ดี แค่นี้ฉันก็ชื่นใจ เพื่อวันใหม่ คนไทยยิ้มได้ยังเคย ปวดใจทุกที เมื่อมีคนไข้รายใหม่ บั่นทอนเมื่อโรคร้ายต้องพรากชีวา ขอบคุณทุกคน ที่ส่งแรงใจนั้นเข้ามาพร้อมรบเต็มอัตราจากหัวใจ นักรบเสื้อกาว อยากจะขอแรงคนไทยได้ไหม รวมใจ ฝ่าภัยโควิด-19 เราทำงานหนักทั้งกายใจเพื่อไทยทุกคน ขอประชาชน อยู่ที่บ้านเพื่อเราได้ไหม ใส่หน้ากากล้างมือให้ดี แค่นี้ฉันก็ชื่นใจเพื่อวันใหม่ คนไทยยิ้มได้ยังเคย เพื่อวันใหม่ คนไทยยิ้มได้ เหมือนเคย